และนี่ก็คือ สามสิบสอง สิ่งที่คนเล่นเกม Minecraft เกลียดที่สุด มันจะมีอันไหนบ้างนะที่เพื่อนๆไม่ชอบ และถ้าเพื่อนๆเกลียดอะไรมากที่สุดในคลิปนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปกัน ผมก็ขอฝากเพื่อนๆกดไลค์และกด sub กันก่อนด้วยแล้วกันนะ เอาล่ะ ไปกันเลย หนึ่ง เพื่อนๆจะรู้สึกยังไงถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นโลกใหม่ แล้วเห็นคนในเซิร์ฟ Minecraft ของเพื่อนๆทำสิ่งนี้ ถ้าแค่ต้นเดียวหรือสองต้นก็คงไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ แต่ลองคิดดูว่าถ้าเรากลับเข้าเซิร์ฟ Minecraft มา แล้วเจอต้นไม้ลอยได้อยู่เต็มเลยล่ะ ถึงชาวนักตัดไม้ทั้งหลาย ตัดมันให้หมดต้นเถอะ ผมขอร้อง สอง เพื่อนๆทุกคนก็คงจะชอบวิ่งและกระโดดกันใช่ไหมล่ะ แต่บางทีเราอาจจะลืมมองทางแล้วมันก็ดันมีหลุมอยู่ ก็ได้
Bye, have a great time.
และก็ลองคิดดูว่าถ้าเราดันลืมพกถังน้ำหรือโทเทมช่วยชีวิตไว้กับตัว มันก็คงเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยซีเรียสมากกับคนที่เล่นแบบปกติใช่ไหมล่ะ แต่ก็ลองคิดดูว่าถ้าเพื่อนๆเล่นในโหมด hardcore นี่ก็คงเป็นวิธีการจบโลก hardcore ที่เพื่อนๆสร้างมาด้วยความยากลำบากที่แย่ที่สุดเลย สาม กล่องที่จัดไม่เป็นระเบียบ ใช่แล้วแหละ ทุกครั้งที่เพื่อนๆจะจัดเตรียมของหรือหาของ แต่กล่องมันก็ดันรกแบบรกเหลือเกิน ถ้ามันรกเพราะว่าตัวเราไม่ยอมจัดของเองมันก็คงไม่น่าจะเป็นอะไรใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเรามีเพื่อนๆมาเล่นด้วย แล้วดันทำกล่องเรารกไปด้วยนี่สิ ผมบอกเลยว่ามันก็คงเป็นบาปที่ไม่น่าให้อภัยได้ เฮ้ยแบบนี้สิค่อยดีขึ้นหน่อย สี่ Creeper เราก็คงน่าจะเคยพลาดตอนสู้ Creeper แล้วมันระเบิดใช่ไหมล่ะ หน้ามันก็คงไม่เป็นไรมากหรอก แต่ความน่ารำคาญมันอยู่ที่หลุมที่เกิดจากการระเบิดของ Creeper นั่นแหละ เพราะว่าบล็อกที่ได้จากการระเบิดของ Creeper มันดันน้อยกว่าหลุมที่มันสร้างซะอีก ผมขอร้องล่ะ หาบล็อกมาซ่อมเถอะ ถ้าไม่อยากให้แถวๆบ้านเพื่อนๆมีหลุมเหมือนดวงจันทร์นะนะ เอ๊ะ แต่นี่มันไม่ใช่บ้านผมนี่นา ห้า กลับมาที่การวิ่งและกระโดด ลองคิดดูว่าถ้าตรงนั้นดันไม่มีหลุม แต่มันกลายเป็นฟาร์มแทนล่ะ อืม มันก็แบบนี้แหละ แล้วผมก็ลืมเอาจอบมาด้วย เพื่อนๆลองเอาไปแกล้งเพื่อนที่ชอบทำฟาร์มดูสิ ผมบอกเลยว่าคนที่โดนแบบนี้ขำไม่ออกแน่นอน หก Phantom เพื่อนๆก็คงไม่อยากจะเจอ Phantom กันใช่ไหมล่ะ ซึ่งม็อบตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอก แต่จุดประสงค์ที่โมแจงทำม็อบตัวนี้มาก็เพื่อทำให้ผู้เล่นแบบเราๆรำคาญกัน นี่แหละ
Bye, have a great time.
แล้วการที่เราจัดการ Phantom ของที่ drop จากตัวมันก็แทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยด้วย แต่ก็ยังดีที่เราแก้ปัญหานั้นได้ง่ายๆ โดยแค่เรานอนน่ะนะ เฮ้ยโล่งใจจัง เจ็ด แน่นอนแหละว่าทุกคนเคยขุดเหมืองกัน แต่มันก็มีสิ่งเดียวที่หยุดเราได้ก็คือบล็อก gravel ที่ถล่มมาไม่หยุดเวลาเราขุดเหมือง ซึ่งเราก็มีสองทางเลือก ก็คือเราขุด gravel เพื่อผ่านมันไป หรือแค่เปลี่ยนทิศทางการขุด เอ่อ ผมแย่แล้ว แต่ผมก็คิดว่าถ้ามีบล็อกน่ารำคาญที่อยู่ใต้ดิน มันก็คงจะดีกว่า แต่เพื่อนๆเคยเดินใน Nether หรือเปล่า หรือจะเป็นขุดแร่ใน Nether ก็ได้นะ แต่เราก็ดันซวยตกลาวากันซะงั้น มันน่ารำคาญใช่ไหมล่ะ แถมเรายังเสียของตอนเราตายอีก ผมละเกลียดลาวาจริงๆ เก้า วิธีการอัปเกรดชุดและของ Netherite แบบใหม่ เอ่อ มันก็ค่อนข้างน่ารำคาญอะนะ เพราะในเวอร์ชันเก่าๆ เราสามารถ craft มาด้วย Smithing Table ได้แบบง่ายๆเลย ผมว่าที่คนส่วนมากเกลียด น่าจะเป็นเพราะเราต้องไปถล่ม bastion ที่มี piglin เป็นล้านๆตัวเพื่อแลกกับ Netherite อัปเกรดนี่แหละ เฮ้อผมละเหนื่อยเลยสิบซอมบี้เด็กผมก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรหรอกนะเพราะมันทั้งวิ่งเร็วแถมตัวเล็กอีกแล้วเราก็ยังตีมันไม่โดนด้วยเออจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะตัวแค่นี้สิบเอ็ดและนี่ก็คือ skyblock แน่นอนเลยว่าถ้าเราเล่น skyblock เราก็คงต้องใช้น้ำและลาวาผลิตหินให้เราเพื่อที่เราจะได้ไปสร้างเกาะของเราให้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าบางทีเราดันวางน้ำและลาวาผิดจนมันกลายเป็น obsidian นั่นแหละจุดจบของ skyblock ของเราแต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องเสียใจไปเพราะเราก็สามารถลบโลกแล้วก็เริ่มใหม่ได้อีกครั้งน้ำตาผมแทบร่วงเลยสิบสองบางทีเราเดินใน biome หิมะมันก็จะมีกับดักที่สุดแสนอันตรายอยู่แต่ก็ไม่ใช่อันนี้นะมันก็คือหิมะกินคนนี่เองซึ่งเราก็สามารถแก้ปัญหาโดยการที่เราใส่รองเท้าหนังแต่บางทีเราก็คงไม่ให้ใส่ชุดเกราะหนังหรอกมันก็ค่อนข้างน่ารำคาญในบางทีอะนะแถมถ้าเราเจออันที่มันลึกๆก็เตรียมลาโลกได้เลยสิบสามมันจะมีฟีเจอร์ Minecraft อันหนึ่งที่ผมใช้เป็นประจำมันก็คือช่อง craft ด้านซ้ายนี่แหละแต่บางทีเราก็ดัน craft ของเยอะเกินไปซะงั้นเพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าเราลืมกด shift เวลา craft ของแล้วก็ดันกด shift ตอน craft ไปด้วยผมบอกเลยว่านี่มันฝันร้ายชัดๆสิบสี่เพื่อนๆเคยที่อยากจะสร้างฟาร์มใน Minecraft ไหม โดยเฉพาะฟาร์ม auto นะ ใน YouTube ก็คงมีฟาร์มมากมายให้เรามานั่งหากัน แต่บางทีถ้าเราสร้างเสร็จแล้ว มันดันไม่ทำงานซะงั้น ซึ่งเราก็ต้องมาเช็คอะไรหลายๆอย่าง แต่พอเช็คไปเช็คมา มันก็ดันใช้งานไม่ได้เหมือนเดิม แต่เหตุผลหลักๆคงน่าจะเป็นเพราะว่าฟาร์มที่เราสร้างนั้นมันดันเป็นของเวอร์ชันเก่า ไม่ก็เป็นเพราะว่าเราลืมรายละเอียดเล็กๆที่เรามองไม่เห็นไปเฮ้ยผมเซ็งเลย สิบห้า Enderman ใช่แล้ว ก็เพราะว่ามันเก่งเกินไปไงล่ะ แต่ว่าเราสามารถใช้หลายวิธีในการเอาชนะมันได้ แต่บางทีมันก็ฉุกเฉินใช่ไหมล่ะ แล้วบางทีมันก็มากันหลายตัวจนเราแทบสู้ไม่ไหวอะนะ แต่ในคลิปตอนนี้คือผมตุยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆเกลียด Enderman แค่ไหน ก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยแล้วกันนะ สิบหก เพื่อนๆเคยใช้ดาบไฟในการจัดการซอมบี้หรือเปล่า และพอที่ซอมบี้มันติดไฟ มันก็จะตีเราติดไฟได้เหมือนกัน ถึงไฟมันจะทำ damage ใส่เราได้ไม่ค่อยเยอะมากก็เถอะ แต่มันก็ค่อนข้างน่ารำคาญใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย สิบเจ็ด Curse of Binding บางทีเราก็รีบๆใส่ชุดจนลืมดูไปเลยว่ามี enchant อะไรอยู่บ้างหรือเปล่า เอ้ย ผมแย่แล้วไง มันมีใครก็ไม่รู้เอา Curse of Binding มาใส่ชุดผมเนี่ย
อะไร ข้าไม่ได้ทำ
สิบแปด เพื่อนๆน่าจะปวดหัวกับการทุบวาง แล้วก็วางทุบเพื่อการหา mending กับ villager กันใช่ไหมล่ะ ถ้าใครโชคดีก็คงจะเจอมันได้ไว แต่สำหรับผมและเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็คงจะไม่ใช่อย่างนั้นนะนะ สิบเก้า ทุกคนเคยเปิดทุบวงจร redstone หรือวงจรของเพื่อนๆดันมีน้ำทะลักมาหรือเปล่า มันก็คงจะดีกว่าถ้ามันเป็นวงจรเล็กๆอะนะ แต่ถ้าเป็นวงจรใหญ่ๆแล้วก็ผมละปวดหัวเลย ยี่สิบ เพื่อนๆก็คงน่าจะเคยเดินทางทางน้ำและดันผ่าน Ocean Monument กันใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ต้องเจอพวก guardian สาปให้เราขุดช้าลง เพื่อเป็นค่าผ่านทาง เฮ้ยแถวนี้เขารับน้องกันดุดีเนาะ ถ้ามันมีวัวแถวนั้น หรือเราพกนมมาด้วยมันก็คงดีเหมือนกันนะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้พกมานี่สิ นี่ผมยังต้องติด buff ขุดช้ากี่นาทีกันล่ะเนี่ย ผมว่าบางทีโลกนี้มันก็โหดร้ายเกินไปนะ เฮ้ยนี่แหละ Minecraft ยี่สิบเอ็ด เพื่อนๆเคยเจอปัญหาเป็นคนในคลิปนี้ระหว่างที่กำลังเดินทางไปหาปีก elytra อันแรกกันไหม ใช่ครับ เขาตกโลก มันก็คงอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน แต่คนที่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ก็คงรู้ดีว่า เกมนี้มันกาก สิ่งที่เราจะเสียไปไม่ได้มีแค่ elytra ที่ไม่ได้ มันแถมของให้เราหามาไปทั้งหมดด้วย และถ้าใครเอาไข่มังกรไปด้วยนะ ผมบอกเลยแล้วว่าทุกอย่างในโลก Minecraft นั้นได้จบลงแล้ว ยี่สิบสอง ทุกคนก็คงจะชอบสร้างบ้านกันใช่ไหมล่ะ ไม่นับคนที่ชอบอยู่ในถ้ำแล้วกันนะ และเพื่อนๆเคยเผลอกดคลิกขวาใส่ไม้ตอนที่ถือขวานอยู่หรือเปล่า มันเหมือนว่าไม้ผมกำลังแก้ผ้าอยู่เลย มันก็คงไม่เสียหายอะไรมากหรอก ถ้าเราแค่ทุบมันแล้วก็เปลี่ยนไม้ตรงนั้นซะ แต่ถ้าเราไม่มีไม้ในกล่องเพื่อเอามาเปลี่ยนนี่สิ ถ้าเราไม่หาไม้มาเปลี่ยน ก็คงต้องปล่อยเจ้าไม้นั้นไว้แบบนั้นแหละ ยี่สิบสาม ของหลายๆอย่างในตัวเพื่อนๆ มันก็รวมกันได้ใช่ไหมล่ะ เช่นพวก Ender Pearl หรืออาหารต่างๆ แต่มีอย่างเดียวที่มันกินพื้นที่มากๆ แถมรวมกันไม่ได้ก็คือ potion นี่เอง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันรวมกันไม่ได้ ทั้งๆที่ของบางอย่างมีขนาดที่ใหญ่กว่า และปริมาณที่เยอะกว่า และมันก็รวมได้อะนะ มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่เลยนะในความคิดของผม ยี่สิบสี่ ฝน ฝนนี่แหละ ผมเป็นคนนึงที่จะปรับเสียงฝนไว้แค่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด เพราะว่าเสียงฝนนั้นมันโคตรดังเลย นั่นแหละ ในหูผมมันก็ดังประมาณนั้นนะนะ แถมมันก็ยังบังสายตาเราอีก เอ๊ะ ผมแย่ละ ยี่สิบห้า Enchantment ตีกระเด็นหรือ Knockback เอาล่ะสำหรับอันนี้บางคนอาจจะชอบอะนะ แต่ผมเชื่อเลยว่ามีหลายคนแหละที่ไม่ชอบ เพราะว่ามันจะทำให้เราจัดการ monster ได้ช้ากว่าเดิม แล้วมันก็อาจจะทำให้เราเสียจังหวะในการตีไปด้วยอะ และถ้าใครชอบ Enchantment อันนี้ ผมก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันนะ ผมอยากรู้จริงๆว่ามีคนชอบด้วยหรือเปล่า ยี่สิบหก Vex ผมขอบอกเลยว่ามันคำตอบเดียวกับซอมบี้เด็กเลย แต่นี่ก็คือซอมบี้ตัวเล็กที่บินได้แล้วก็ตีแรงมากๆ นอกจากมันจะเก่งแล้ว มันก็ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนะเนี่ย ผมตีไม่เคยโดนเลย ยี่สิบเจ็ด Ender Chest เอ๊ะ อย่าเพิ่งงงกันนะ ผมไม่ได้บอกว่า Ender Chest มันไร้สาระหรือว่ามันไร้ประโยชน์ แต่ที่คนส่วนมากไม่ชอบก็เป็นเพราะว่าความจุของมันนั้นมีขนาดพอๆกล่องอันเล็กอันหนึ่งเท่านั้น ซึ่งสำหรับผมแล้วมันก็ดูน้อยไปอะนะ ถ้ามันมีกล่องใหญ่เหมือนกล่องปกติก็คงจะดี ยี่สิบแปด Shulker ผมบอกเลยนะเจ้าตัวนี้แหละ เป็นปัญหาของเราเวลาเราหาของใน End City เพราะว่ามันสามารถยิงเรา และตัวเราก็ลอยได้ และนอกจากลอยไม่พอ ตอนเราตกลงมาแล้วก็โดน damage จากการตกอีก แถมมันก็มีจำนวนแบบเยอะมากๆ เยอะแบบเยอะเหลือเกิน สำหรับผมแล้วมันก็น่ารำคาญแบบสุดยอดเลยแหละ ยี่สิบเก้า เคลื่อนย้าย Villager เพื่อนๆก็คงจะปวดหัวเวลาที่เราเคลื่อนย้าย Villager กันใช่ไหม
เมื่อไหร่จะถึงนะเมื่อไหร่จะถึงนะขับเร็วๆหน่อยดิ
ถ้าเราใช้เรือมันก็เจอปัญหาต่างๆ เช่นเวลาเราขับขึ้นบนบก แล้วเราก็ต้องทุบเรือแล้ววางใหม่ทุกๆครั้งที่เราเจอพื้นที่ต่างระดับ นี่ยังไม่นับว่า villager ของเรามันดันวิ่งหนีนะ แถมถ้าเราอยากเคลื่อนย้ายด้วยรถราง เราก็ต้องไปฟาร์มเหล็กอีก เฮ้ย ปัญหาเยอะจริงๆนะ ผมอุ้มเอาก็ได้ สามสิบ สำหรับ player สาย redstone มันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆก็คือเจ้านี่นี่แหละ แต่ปัญหามันก็อยู่ตรงที่ถ้าเราจะหา slime เราก็ต้องไปป่า swamp แถมมันก็ drop น้อยมากๆด้วย และถ้าเราหา slime chunk มันก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงอีก เออบางทีผมก็ท้อเหมือนกันนะ สามสิบเอ็ด บล็อกที่ไร้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นใบบัว หินขึ้นรา ต้นไม้ที่ตายแล้ว โกโก้ และก็ยังจะมีอะไรอีกมากมาย สำหรับนักสร้างบ้านหรือหลายๆคน ก็อาจจะมองว่าพวกนี้มีประโยชน์ก็ได้นะ แต่สำหรับผมที่มี ไอ คิว ในการสร้างบ้านติดลบ ของพวกนี้มันก็ทำให้กระเป๋าผมรกนะ แถมบางงานผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยจริงๆ สามสิบสอง mob vote เออผมจะไม่ว่าอะไรเยอะแล้วกันนะ ผมกลัวโดนแบน อย่างเช่นปี สองพันสิบเจ็ด เราได้ม็อบที่โคตรน่ารำคาญเช่น phantom ปี สองพันยี่สิบ เราได้ปลาหมึกเรืองแสงที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากหมึกของมันที่ทำให้ตัวอักษรเรืองแสง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็ได้อลอยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกัน นอกจากหน้าตาที่น่ารักแทนที่เราจะได้ copper golem ที่ดูน่าจะมีประโยชน์แถมน่ารักกว่า ปี สองพัน ยี่สิบสอง ใช่ครับ เราได้ sniffer ที่วันๆเอาแต่นอนไม่ทำอะไรสักอย่างเลย แต่ข้อดีข้อเดียวของมันก็คือมันเป็นตัวที่ผมเอาไว้แกล้งในคลิปนี่แหละ และปี สองพันยี่สิบสาม ที่กำลังจะถูกเพิ่มอีกตัว ก็คือตัวอามาดิโลนี่เอง ซึ่งจะมีประโยชน์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ก็เตรียมโดนผมแกล้งได้เลย เป็นไงกันบ้างล่ะ คลิปของผมสนุกหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกด sub แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ถึงสิบแปด
Yeah, boy.
ไลค์ด้วยแทนก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่คอยให้กำลังใจและแนะนำผมในหลายๆเรื่อง ผมก็ขอให้คำแนะนำต่างๆของทุกคน พาพวกเราไปถึง หนึ่งแสน sub กันให้ได้เลยนะ and see you guys next video ครับ บ๊ายบาย